ครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เรามา พาท่านผู้ชม มายิงปลาด้วยกันครับผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับผม นี่ไม้เก่าที่เคยยิงปลาแรดไปครับโอเคครับผม ต้นตะขบนี่ครับ ที่ครั้งก่อนที่ผมปีนแล้วมันจะล้มครับที่มันลั่นแล้วมันจะ หักล้มครับ วันนี้ล้มแล้วครับผม หมายยังดีเลยครับต้นตะขบนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้มาล้มแล้วครับ โชคดีตอนปีนขึ้นแล้วมันไม่ล้มตอนที่เราปีนยิงปลาครับผม โอเคครับผม นี่ครับผม ต้นตะขบที่หักล้มครับผม โอ้โหตรงนี้เหมาะนะครับ น่าปีนครับ แต่โชคไม่ดีเลยครับต้นตะขบหักไปแล้วครับ เลยซุ่มไม่ได้เลยบนต้นตะขบครับ โอเคครับ โอ้ ตัวนี้นี่เอง หน่วยลาดตระเวน ดูตัวไม่ใหญ่ครับ ยิงครับท่านผู้ชม ไม่ยอมหายใจครับ ยิงนะครับ โดนครับผม ไปไหนไม่รู้ครับ นานครับผม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม นู่นครับไปนู่นครับผม นู่นครับท่านผู้ชม ไปทางนู้นครับ เมื่อกี้เจอไปตัวหนึ่งครับ นู่นครับ จะลอยไปไกลนู่นครับ ยังอยู่ครับ ฟองฟอดเลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม เมื่อกี้ก็ผ่านไปตัวหนึ่งไม่ยิงครับผม ไม่รู้โดนตรงไหนครับผม อยู่ทางโน้นครับ น่าจะพันกิ่งไม้เปล่าครับผม ฟองฟอดเต็มเลยครับ ติดอยู่โน่นนะครับผม ทางโน้น ดึงก็จะหลุดครับ มันชอบไปพันครับผม ไปโน่นครับ อยู่ทางโน้นครับ น่าจะพันอะไรสักอย่างแล้วผมไม่อยากดึงครับ ยังดึงมันยังดึงอยู่ครับมันยังสู้อยู่ ทิ้งไว้สัก20 นาทีนะ นี่ครับ ติดกิ่งไม้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยตายแล้วติด นี่ครับ ขยะใหญ่เลย ปลาตัวไม่ใหญ่แล้วมันติดกิ่ง โอ้ติดตะขัดเก่า สมัยไหนแล้วไม่รู้ นี่ฮะ ดึงสองอันเลยครับผม จะดึงอีกข้างก็ดึงไม่ได้ครับ นี่ฮะ โอ้โห เอายังไงแล้วครับทีนี้ โอ้ยมา หาอะไรเคลียร์ ได้ฮะ โอ้ ติดตะคัดตั้งสมัยไหนไม่รู้ครับผม ดึงไม่มาครับ โอ้เดี๋ยวหาอะไรเกี่ยวก่อนครับ นี่ครับ โอ้ ดึงยากครับ คัดอะไร นี่ ครับ เหนียวน่าดูนะฮะ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหตะคัด ใส่กันแล้วก็ ดูครับ เหนียวน่าดูเลย ตะคัดเก่าเขาใส่กันแล้วก็ไม่เก็บกันครับผมดูดิ ทิ้งไว้อยู่ในน้ำอันตรายครับดำน้ำมาเจอพันขานี่ครับ นี่ปลาก็ไป พันดึงก็ไม่ได้ครับแน่นมาก ดูครับ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ คัดเก่าตั้งสมัยไหนไม่รู้ครับนี่ครับ โอ้โห พัน โอ้ ไม่ไหวเลย พันไว้ทิ้งเลยครับ ไว้ลากทิ้ง โอ้โหดู เละหมดเลยครับ อ๋อ โอ้มัน เอาไปพันครับ ดู ใส่ตะคัดก็ไม่เก็บกันเนาะ แย่จัง โอ้ โดนอีกตัวครับ โอ้ยิง โดนว่าไม่รู้ครับผม ยิงจะไม่โดนครับ ไม่โดนหรือเปล่า โอ้ ยิงจะไม่โดนท่านผู้ชม โอ้ โอ้ตัวนี้ ไม่โดนครับ แม่ เอา โดนครับ เอา อย่างนี้โดน โอ้ โอ้ยิงตั้งนานนึกว่าไม่โดนครับ ขันแล้วอย่างนี้ครับ ผมก็นึกว่าไม่โดนครับผม ที่ไหนได้โดน พันกิ่งไม้แล้วอย่างนี้ครับ ปล่อยให้ดึงตั้งนาน นึกว่าไม่โดนครับท่านผู้ชม ยิงเงียบมันทะลุครับมันทะลุแล้วมันก็วิ่งไป พอจับเชือกแค่นั้นแล้วดึงเลยพวดเลยนะฮะ นี่ฮะ ไปพันกิ่งไม้แล้วครับ ดึงไม่มาด้วย โอ้ต้องทิ้งแล้วครับอย่างเงี้ย ลงไปก็หมายแตกแน่นอนครับ ไว้นี่ก่อน ทิ้งไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ เกียดลงไปเอา ซุ่มดูตัวอื่นนะครับ เข้าไปก็เมื่อกี้ยิงนึกว่าไม่โดนที่ไหนได้พอดึงเชือกมาหน่อยแม่งดึงปูดเลยครับ โอ้หลุดครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ไหวเลย ตอนดึงตอนแรกเลยครับ ตรงนั้นผมดึงแรงด้วย นี่ฮะ พันกิ่งไม้ท่อนเบลเลอร์เลยไงครับต้นไม้ใหญ่ ดึงไว้แรงด้วยหลุดเลยครับที่น่าจะฉีกครับรูดครับนี่ฮะ ตัดลูกดอกมาเลยครับ โอ้ เสียเที่ยวเลยครับ ครับ พี่น้องครับโอ้ยได้ตัวเดียวครับผมวันนี้ ชะโดโดดๆครับยิงหลุดไป2ตัวครับผม ยิงโดนแล้วก็อีกตัวหนึ่งลงไปเอาก็หลุดครับผม ชั่งดูก่อนครับ วันนี้ <coughs> ตัวเล็กครับผม ตัวกี่โลโอ้โห2 โล 6ครับผมนี่ครับ ชะโดครับผม ได้ตัวเดียวครับผม เจอชะโดไป2-3ตัวนะครับผมได้ยิงไป3ครับ ยิงหลุดไป2ตัวครับได้ตัวเดียวแล้วอีก2ตัวนี่ตัวใหญ่ครับยิงไม่ทันมันไม่ยอมขึ้นครับ เดี๋ยววันหลังเอาใหม่ครับผม วันนี้ตัวเดียวครับโอเคครับ